มาต่อกันที่เรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะนะโม
เดี๋ยวยังไง
มาแค่นี้พอ เออจะบอกว่าคู่รักสายมูตัวจริงคุณผู้ชมค่ะดิฉันท่องได้แค่นี้เพราะยังไม่มีคู่มาท่องด้วย
เล่าสิมันเป็นยังไง
แต่เนี่ยคู่เนี้ย้
โอ
เขาพาไปท่องสวดมนต์กันเก่งๆนะนางเอกวิกหมอชิตน้องเกรซ
ค่ะ
พัชร์สิตากับหวานใจคุณอ้น อัครวัฒน์ค่ะ ขอใช้วันหยุดยาวช่วงปีใหม่ลงใต้ไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยพี่น้องซ้ำจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
ให้ไปค่ะ
ซึ่งสาวเกรซนะคะเขาเล่าให้เราฟังว่าเออด้วยความที่เธอเนี่ยเคยทำงานเป็นจิตอาสาคุณพี่
โอ้ยลุยๆนะ
ไปทำงานกับทีมมูลนิธิก็เลยมีโอกาสได้ไปทำบุญถวายโลงศพที่มูลนิธิแห่งหนึ่งที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไอ้ที่ขอขอไว้คุยตายขนลุกได้ตามที่ขอเป๊ะเลย
เออ สาธุเนาะ
เพราะฉะนั้นช่วงขึ้นปีใหม่แบบนี้สาวเกรซก็เลยตั้งใจชวนหนุ่มอ้นก็เป็นสายมูกันอยู่แล้วไปทำบุญที่ปัตตานีกันเลยดีไหมเออเอาไปที่ใต้แล้วกัน
อืม ค่ะ เออ
เพราะว่าเออถ้านับ list สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทั้งคู่จะไปขอพรเนี่ยยาวเป็นหางว่าวไม่รู้จะไปจังหวัดไหนบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
อืม
ยิ่งพอมาคบกับพี่อ้นยิ่งทำบุญเยอะมากเพราะลายนั้นคือแบบสายมูเลยค่ะมันจะมี rare item อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่กล้าไปแต่ว่าส่วนตัวพอเกรซไปแล้วเกรซรู้สึกว่าเออเราชอบวัฒนธรรมเขาจริงๆก็ปัตตานีก็จะมีของมูลนิธิใช่ค่ะซึ่งจริงๆก็ก็ดีเหมือนกันแต่จริงๆว่าคือบางคนเลือกที่จะทำบุญลงศพในกรุงเทพแต่ว่าทีเนี้ยมันมีแบบของดีอยู่เดี๋ยวหลังไมค์กันนะ
มากรู้จุดมูก็ชีวิตก็จะปังคุณผู้ชมค่ะอ่ะเมาส์มอยเรื่องมูไปแล้วโฟกัสเรื่องข่าวดีวันวิวาห์ของคู่สาวเกรซกับหนุ่มอ้นกันบ้างหลังจากที่คู่นี้เขาเดินสาย
เออเนาะ ดี
on tour ไปร่วมงานแต่งเนาะของพี่ตุมตามอาหลีไปถึงเชียงรายเนี่ยหรือจะเป็นการไปร่วมยินดีกับไต้ฝุ่นกนกฉัตรเนาะงานพิธีวิวาห์แบบล้านนาที่เชียงใหม่เจ้านะคะคือเหมือนไปศึกษาดูงานเพื่อนๆมาแล้วว่างั้นเถอะ
ค่ะ น่ารักอะ ค่ะ
ทั้งเกรซทั้งอ้นก็มี plan งานแต่งกันเนาะเห็นว่าจะทำร้านกาแฟที่เชียงใหม่ให้เสร็จก่อนหรือถ้า
จ้ะ
late ไปกว่านั้นก็วางแผนไว้แต่งตอนลูกโตเลยทีเดียวก็ได้จ้า
เออ
คิดค่ะคิดถึงขั้นคุยกันว่าเอ๊ะหรือว่าจะแบบเหมือนหลายๆคนดีที่เขาแบบว่ามีลูกแล้วเอาลูกมางานแต่งเออมันก็แบบเป็นภาพที่น่ารักก็ถ้าเกิดว่ายังสักแบบ สองสาม ปียังไม่ยังไม่ได้แบบขยับขยายอะไรก็อาจจะไปฝากไข่ค่ะมี plan ค่ะจริงๆก็มีใช่มีมีคุยกันไว้แต่ว่าจริงๆหลายอย่างมันแบบยังไม่ลงตัวก็กำลังทำธุรกิจกันที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ
อืม
อืมน่ารักทีเดียว
วางแผนไว้หมดแล้วจ้า
เออชีวิตเขาต้องมีการวางแผนคุณผู้ชมค่ะทั้งเรื่องมือแล้วก็มูแล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะจ๊ะ
ค่ะ